เปิดโลกกว้างสู่การเรียนรู้ การสานสัมพันธ์ หน้าการค้าการขาย จะอยู่คนเดียวก็คงจะมิได้จึงต้องมีการพบปะสังสรรค์ทางสังคม แน่ชนชาติอื่นอาจจะมีความคิดที่ว่า เมื่อหน้าที่การงานหรือกิจการของตัวเองต้องประสบกับความล้มเหลว นะหรือไม่สามารถที่จะมีเงินมีทองร่ำรวยทันเพื่อนได้ ก็ควรที่จะอยู่กับบ้าน ไม่ควรที่จะออกไปเสนอหน้าพบปะเพื่อนพ้องหรือคนอื่นๆ เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าอับอาย และก็อาจจะถูกเพื่อนตำหนิดูถูกได้ สำหรับคนจีนนั้นจะถือว่าการไม่ยอมไปสู้หน้าเพื่อนฝูงหรือผู้อื่นเพราะคิดว่าตัวเอง มีเงินทองมีฐานะสู้เพื่อนฝูงไม่ได้ นั่นจะยิ่งทำให้เป็นเรื่องที่น่าอับอายมากยิ่งกว่า เพราะถ้าหากทำแบบนั้นก็เท่ากับเป็นการตีตัวออกห่างจากสังคมเพื่อนฝูง น่าต้องการที่จะอยู่อย่างโดดเดี่ยว และสุดท้ายคนที่ทำแบบนี้ก็จะถูกลืมไปจากวงการ มันเป็นเรื่องที่น่ากลัว เพราะกว่าจะกลับมาอีกครั้งก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับท่านผู้ฟัง ชาวจีนนั้นมักจะทำสิ่งต่างๆที่ตรงข้ามกับคนชนชาติอื่นๆเพราะถ้าหากว่าพวกเขาต้องพบเจอกับเรื่องล้มเหลวในหน้าที่การงานหรือยังคงหาเงินทองได้น้อยกว่าเพื่อน พวกเขาก็จะยิ่งต้องเข้าสังคมพบปะกับเพื่อนฝูงและคนในวงการเดียวกันให้บ่อยขึ้น ถึงแม้ว่าการเข้าสังคมของพวกเขาจะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากใครก็ตาม แต่ชาวจีนนั้นจะอาศัยโอกาสในการพบปะเพื่อนฝูงและผู้คนในการหาข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวต่างๆโดยเฉพาะในวงการธุรกิจการค้าการขายของแต่ละคน จะได้รู้ ว่าคนเหล่านี้เขาใช้วิธีการใดบ้าง ที่ทำให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยในหน้าที่การงานการค้าการขาย ซึ่งการเก็บข้อมูลระหว่างการพบปะทางสังคมก็จะถือได้ว่า มีประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะจะได้นำวิธีการต่างๆที่ได้รับรู้มาไปแก้ไขปรับปรุงกิจการของตนเองให้ดีขึ้น เพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จและร่ำรวยเหมือนคนอื่นๆเขา ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าชาวจีนส่วนใหญ่มักจะมีสมาคมต่างๆเป็นของตนเอง เพื่อที่จะใช้ในการพบปะสังสรรค์ระหว่างเพื่อนฝูง และระหว่างคนร่วมวงการการค้าการขายเดียวกัน เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆจึงสามารถ นำไปใช้ในกิจการของตนเองให้เจริญรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จร่ำรวยต่อไปได้ท่านผู้ฟัง เปิดโลกทัศน์ให้กว้างยิ่งขึ้น เพื่ออนาคต และความสำเร็จที่ใฝ่ฝัน นะครับท่านผู้ฟัง